สวัสดีครับวันนี้มีโอกาสได้ปล่อยรถตัว WILDTRAK ขับ 4 นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะ 213 แรงม้านะครับขับ 4 สีขาวนะครับตรงนี้ นี่ครับ เบื้องต้นนะครับจากที่เห็นจะใส่คิ้วล้อของ ตัวแรปเตอร์แต่เป็นดำเงานะครับตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับตัวนี้แต่งเดิมๆจากโรงงานเลยครับ เป็นตัวขับ 4 นะครับนี่ สีขาวนะครับ นี่ไบเทอร์โบนะครับ พวกสีกาไฟสีเดิมๆจะไม่มีนะครับเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำเงา สีกาไฟเดิมไม่มีแล้วนะครับ ถ้าเป็นตัว 2021 นะครับ นี่ครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยก็มีค่อนข้างจะครบอย่างที่เคยได้ยินได้ฟังกันมานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของพวกฟังก์ชันพวก lane keeping นะครับแล้วก็ เตือนการชนด้านหน้านะครับที่มีเข้ามาเซ็นเซอร์รอบคันนะครับตรงนี้ นี่ยังไม่ได้ใส่ป้ายแดงนะครับ ระบบความปลอดภัยพวก ออกตัวทางลาดชันเสถียรภาพการทรงตัวนะครับABS EBD มีหมดนะครับ แล้วก็ป้องกันล้อฟรีอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ในส่วนของ ถุงลม6ลูกนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ Product Special ก็กำลังอธิบายตัวรถนะครับ แม็กยางขอบ18นะครับ ถ้าเป็นตัว 2020 จะเป็นแม็กโครเมียมนะครับตัวนี้ก็เป็นสีดำ นี่ครับ ฟิล์มก็60นะครับรอบคันเป็นฟิล์ม ฟิล์มของ Ultimate นะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับไม่มีอะไรมาก ตัว Ford สมรรถนะก็เหมือนเดิมครับเดิมๆลูกค้าจะซื้อก็ น่าจะศึกษาข้อมูลมาบ้างแล้วครับถ้ามีอะไรไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองทักสอบถามข้อมูลมาใต้คลิปใต้โพสต์นะครับ โอเคครับผม